ฟังสำเนียงลำเพลิน สาวน้อยเพชรบ้านแพง พัฒนาบ่มีหยัง ศิลปินกะลายล้นมาโฮมกันจนแน่นอัง อาศัยแฟนเป็นพลัง คอยส่งเสริมเด้อหมู่เจ้า ให้ไปหน้า แม่นบ่ถอย คอยแรงเชียร์โอ้โอ้ยโอ้ยนี่นะ สบายดีพี่น้อง สบายดีบ่พี่น้อง
สบายอยู่
ขอเสียงคนที่ถือเลขได้แล้ว ใส่หนี่เก่าเขาก่อน ข้าพเจ้าเองก็มีนามอยู่แล้วว่าหยศสวิมล ปกครองเมืองหยศสวิมลมาไล่ฝ่าลาปี จนไฟฝ่าประชาราษฎร์อยู่เย็นเป็นสุข แต่ว่าตอนนี้ นักอกนักใจอยู่เรื่องเดียวนั่นก็คือ เมื่อไม่นานมานี้ข้าพเจ้าเองได้ขับไล่นางจันเทวีพร้อมลูกหอยสังออกจากเวียงจากวัง คิดมาคิดไป คิดไปคิดมา ปวดหัวบ่เศร้าพี่น้อง
ด้วยเหตุใดเนาะพระเจ้าค่ะ
หม่อมฉันจันทาถวายบังคมเพคะเสด็จพี่ยศวิมลเพคะ
ความสุขจงมีแก่เจ้าจันทาเอ้ย
ขอพระทัยเพคะเสด็จพีเสด็จพีเพคะ เสด็จพีสิมามัวกังวลจิตกังวลใจคิดไปคิดมาให้ยากดีอันกันเพคะในเมื่อสิ่งเสด็จพีตัดสินไทยลงไปนะมันถูกต้องที่สุดแล้วเพคะเสด็จพี
มันแมนบรจันทา
แม่แล้วเพคะและอีกอย่างหนึงนะเพคะ ท่านหัวหลวงของเราเนี่ยก็ได้ทำนายดวงชะตาบ้านเมืองไว้แล้วนะเพคะ ว่ามาเหสี
ท่านฮอนเอกสองวีนี่นะ
เพคะ ท่านหัวเอกสองวีบอกเพคะ
ทำนายแค่2 วิรู้เลยพระเจ้าค่ะ
ท่านหัวเอกสองวินี่แหละเพคะ ทำนายดวงชะตาบ้านเมืองไว้แล้วว่ามเหสีจันเทวีกับรอยหอยสังน่ะเป็นการวิบัติกันที่เมืองเลยเพคะเด็จพี ถ้าคือในพวกมันสองคนยืนบ้านเมืองก็ต่อไปนะจันทากลัวเหลือเกินเพคะเด็จพี
กลัวอะไรแต่จันทา
กลัวว่าบ้านเมืองของเราน่ะสิเกิดภัยพิบัติยิ่งใหญ่ล่มจมไปแล้วเพคะเด็จพี
ใจเย็นๆใจเย็นๆจันทาพี่ว่ามันมีอย่างเกิดขึ้นดอกใจเย็นๆคอยหาทางออกเอา
ใจเย็นบ่ไหวแล้วเพคะ น้องกลัวเหลือเกินเพคะเด็จพี ฮานอน โอ้ย นั่งตารับเสริมเสริมเลยเนาะ
บ่ได้นอนแต่ว่านนี่
บ่คิด สิซอยว่าหัวจ่ากับเหนือหัวเลยเป็นบ่ฮะ
ถวายบังคมพระเจ้ากับพระองค์ ที่ยแม่จันท่าเพิ่นว่ามันน่ะ มันเป็นความจริงทุกประการ
โอ้
ผู้ขาเนี่ย เบิ่งมาหลายตำราแล้ว เปิดเบิ่งทุกหน้าคำนวณแล้วคำนวณอีก จังไดจังได จันเทวีกับลูกน้อยหอยสังของมันเนี่ย จะเป็นกาลีบ้านกาลีเมือง อยู่ไป มีแต่สิเกิดเหตุอาเพศขึ้นในภายภาคหน้า ให้เสื้อผู้ขา ผู้ขานี่แหละ ทำนายแม่นที่สุดในโจกโลกฟ้าแห่งนี้แหละ
เสี่ยว
ท่านโห น
มันหยังล่ะ
คือพอทำได้เมืองแหน่มาเมื่อแรกนี่ทั้งหลังทงหน้าผมสิมวนบ่
ผู้ขามวนซุมือ
เอาจริง สองพี่น้อง
เอาละท่านโหน ท่านโหนทำได้ไทยถักมาแบบไหน เราก็ว่าตามท่านโหนนั่นล่ะ ขอให้ไฟฟ้าประชาราษฎร์ของเรา ถึงเลข3ตัวงวดสิมานี่เด้อ
มัน
องค์หญิง อุ๋งอิง
เพคะ
แล้วเจ้าล่ะมาอยู่บ้านเมืองของเฮารู้สึกเป็นจังไดเนี่ยฮะ
กับบ่เป็นจังไดได้เพคะ
เราได้ข่าวว่าเจ้าเนี่ยทุ่มเทเสียเหลือเกิน
ทุ่มเทแล้วเพคะเอ็มวีพระองค์เนาะไฟจนว่าผู้ขาเหย้าแดด
เดี๋ยวเอ็มวีเพลงไหนขนาด
MV อันหยังเดี๋ยวนี้
ผาชนะใดใจดำแต่ไปทาอยู่ผาแต้ม
ใครก็เรามองบ่
เขาบ่อนุญาตห้าแดกดาก
พวกฉันก็ว่าอยู่เพลงก็จะว่าผาชนะใด
เอาจังสีบ่ต้องเว้าหลายใหญ่ห่าง สิติดมาแรงบ่
เขาต้องมีขอแลกเปลี่ยนได้ไหมคะ
ถ้าหนึ่งมาแรง เอาไปเลยทอง1 บาท โอเคปะ
โอเคพี่น้องอย่าลืมเด้อจ้า
แต่ว่าตอนนี้ เจ้าน่ะไปกินยานอนพักผ่อนก่อนเด้อ
พระองค์ ผู้ขาเรียนสองวีนี่สิได้พ่อสลึงมาเนาะพระเจ้าค่ะ
เบิ่งเอาหนามึงนะ ว่าจะได้มารถ
หม่อมฉันขออนุญาตประชาสัมพันธ์จังหวัดหนึ่งพระเจ้าค่ะ
เมียหายอีกดิ
โอ้ยเมียผมน่ะมันบ่หาย
เมียพอหลอดอยู่หลายจังหวัดเด้
มันบ่มี
บ่มีคือหลาย
มันบ่มี
อยู่ทุกจังหวัดจ้า
มันถูกจังหวัดนั่นแหละแต่มันถูก เอาขออนุญาตประกาศถึงเจ้าของรถยนต์เด้อเจ้าของทะเบียนกไก่ทอทง5065ศรีสะเกษขยับรถด้วยไปเด้อ
จันทา
เพคะเด็จพี่
เมื่อนี้เสด็จพี่ว่าราชการเหนื่อยเสียเหลือเกินพาเสด็จพี่เข้าไปพักผ่อนเพราะ
เพคะ เชิญเสด็จเถอะเพคะ
สิพาอุ้งอิงไปกินยาพร้อม
และถามความจริงอีกสักครั้ง เข้ามาในฐานะ บอกทางน้องให้หูแน่ แล้วอายคือคอยดูแล คอย take care อยู่เสมอ บ่สนน้องผู้อยู่นำ
แต่ลิตนเสียนุ่นเนาะ
ถามยามใด อายกะเที่ยวตอบย้ำว่าเขาแค่เป็นหมู่กัน
จะเป็นเมียใส่เล่าเว้ย
แต่น้องเบิ่งความสำคัญ คือส่วนทางแค่น้อ
เอาชั่ว
สาวหมอลำจากเมืองยโสธร ปิยพรเมืองยโส
สู่เขาเด้อเสียนุ่นเด้อ
เข้ามาในฐานะไม่ยังอายใส่ว่าดังดังให้น้องฟังได้บ่ สังเกตอาการเหมือนไอ้ท่าทางไปต่อ น้องสัมผัสบ่พอหรือว่าที่บ่บอกแค่ต่างแค่ความรู้สึกของเขาบอกว่าเป็นเพื่อนสาวที่เขาเดินรังแก ลงมาอาศัยเพียงแค่สนใจก็แค่ในฐานะเพื่อนแท้คือคำที่อายบอกมา เห็นพี่ท่านะมีน้ำตาผสมหนาลงไหลเห็นพี่ท่านะมีน้ำตาผสมหนาลงไหลเห็นพี่ชายกับใจที่มีความมองแต่ว่าแต่กำลังกับมันอยู่ทางใจว่าพี่ชักสิหักถึงข้างนอกสายแต่ว่าแต่ทางไกลเพราะว่าแต่หลักการมันเป็นแต่คนไว้สมงามพันคำถามที่รุมเราหัวใจน้องกระทนเก็บไว้ย้อนว่าอยากได้คิดมา แค่เขาคนนั้นทนอยู่ด้วยความลำบากในฐานะคนรักก็อยากให้เขากังวล ที่ต้องอดทนเพราะอายคือคนของใจ เก็บอาการเอาไว้ไว้น้ำตาร่วงหล่นถึงแม้ข้างในยอมรับว่าใจสับสนนางก็มาเล่นกลเพราะใจถึงอาย